ค่ายนี้อ่ะมันค่ายดังแล้วไง เอ ยี่สิบสี่ อะฮะ ได้รางวัลออสการ์เนี่ยมาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้น่ะ ถ้าเกิดในสายรางวัลนะ เป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมเป็นเบอร์หนึ่งของฮอลลีวูดนะครับแซง แซงทาง Searchlight ไปแล้วนะฮะ คือเมื่อก่อนอ่ะ ยุคเก่านะ เป็น decade เป็นสิบปี นะครับ ถ้าเกิดในยุค ยุคสองพันเนี่ยนะครับผมยุค ยุคยุคเก้าสิบนะครับผมยุคเก้าสิบ สองพันต้นๆเนี่ยมันจะเป็น Miramax นะครับผมเก้าสิบ สองพันต้นๆนะเป็น Miramax นะ แล้วก็พอ สองพัน กลางๆถัดมาเนี่ย ก็จะเป็น Fox Searchlight นะครับผม Fox Searchlight นะ นะครับ แล้วก็จะมีแซมด้วย Paramount Vantage พวกเนี้ยเออแต่ Fox Searchlight นะฮะ แล้วก็พอ สิบ ปี สิบ สิบ ปีนี้เป็น เอ ยี่สิบสี่ นะ อืมนะครับผม เออ นะ ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นะ Miramax นะฮะ แล้วก็หลัง สองพัน ก็ Fox Searchlight นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็เนี่ยฮะ เอ ยี่สิบสี่ ตอนนี้ยึดยึด ยึดตลาดหนังรางวัลนะ แล้วทีนี้แหละครับ เรื่องนี้ ทาง เอ ยี่สิบสี่ อ่ะเขาเริ่มทำหนัง mass แล้ว คือแปลก ไม่ใช่แปลกหรอกครับ มันถูกละ คือเมื่อก่อนอ่ะ เอ ยี่สิบสี่ อ่ะทำหนังแบบอินดี้หนังรางวัลนะ แต่ในช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ย เอ ยี่สิบสี่ นะฮะ เริ่มทำหนังที่มัน mass ขึ้น หนังทุนสูงแล้วฮะ อย่างล่าสุดปีที่แล้วนะ Civil War นะ ทุน แปด